بسم الله الرحمن الرحيم เรามาเรียนภาษาอุรดูจากหะดีษกัน عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغفر للمؤذن منتهى آذانه ويستغفر له كل رطب ويابس سمع صوته ويجيبه كل رطب ويابس. Hazrat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma से रिवायत है। Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma รายงานว่า के Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ने इरशाद फरमाया อิรชาด फरमाया ได้กล่าวว่า มุอัซซิน มุอัซซินก็คือมุอัซซินที่อาซาน की आवाज़ อาวาซแปลว่าเสียง กีแปลว่าของ เสียงของมุอัซซิน जहाँ जहाँ तक जहाँ जहाँ तक जहाँ जहाँ นี่แปลว่าไปถึงไหนถึงไหน ถึงไหนถึงไหน ตักนี่แปลว่าถึง ถึงไหนถึงไหน पुंछती पुंछती है ปุนชตีนี่ถึง แปลว่าทั้งหมดก็คือ ไปถึงไหน คือถ้าภาษาอุรดูมันจะหลายคำหน่อย जहाँ जहाँ तक पहुँचती है ถ้าภาษาไทยก็ไปถึงไหนสามคำ แต่ของเขานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है ปุนชตีคือแปลว่าถึง वहाँ तक उसकी वहाँ तक ถึงนั่น เขา मग़फ़िरत कर दी जाती है ถึงนั่น เขาจะถูกอภัยโทษ कर दी जाती है เขาจะถูกอภัยโทษจากอัลลอฮ์ หมายความว่า เสียงไปไกลขนาดไหน เขาก็จะถูกอภัยโทษไกลขนาดนั้น वहाँ तक ไปถึงนั้น उसकी เขานั้น मग़फ़िरत कर दी जाती है จะถูกอภัยโทษจากอัลลอฮ์ हर जानदार และทุกๆ สิ่งที่มีชีวิต जानदार สิ่งมีชีวิต और बेजान และไม่มีชีวิต जो उसकी अज़ान को सुनते हैं มีชีวิตและไม่มีชีวิตเบยานก็ไม่มีชีวิตโยอุสกีอาซาน ซึ่งอาซานของเขานั้น จะถูกฟังโกสุนเตแฮ จะถูกฟังหรือว่า จะฟัง เสียงอาซานของเขา उसके लिए मगफिरत की दुआ करते हैं และ เขาจะถูกขออภัยจากอัลลอฮฺตะอาลา คือผู้ที่ได้ยินเสียงอาซาน มีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณพอได้ยินเสียงอาซานเขาจะขอมัฆฟิเราะห์จากอัลลอฮ์ คือจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้แก่เขา เอกริวายัตมีแห ในอีกริวายัตหนึ่งว่าเอกแปลว่าหนึ่งริวายัตคือรายงานเมแหว่า कि हर जानदार और बेजान उसकी अज़ान का जवाब देते हैं สิ่งที่มีชีวิตออรเบยานและไม่มีชีวิตอุสกีอาซานอาซานของเขานั้นกาจาวาบเดเตแฮจะ ตอบรับอาซานด้วย วัลลอฮุอาลัม